มียศอะไรแล้วลูกพ้นครับ อายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบเจ็ดปีแล้วยังลูกพ้นปีอยู่ปะเนี่ย ไม่รู้ต่อได้ได้เลื่อนยศเลื่อนกันกับเขามั้ง แล้วสาเหตุอะไรที่ไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นกับเขาบ้าง ใจคือเกล้ากระหม่อมกรุงไม่เป็นนี่พระเจ้าค่ะ เลี่ยไม่เป็น เลอพระเจ้าค่ะ ยุคนี้ก็เรียกยุคไรมั่มพอรู้ไหม เขาเรียกยุคอะไรเจ้งอบตก็อุดว่ายุคนี้ก็เรียกยุคเหลี่ยก้าเหลี่ยแกงตำแหน่งดีครับ ยุคอะไรนะยุคเหลี่ยก้าเหลี่ยแกงตำแหน่งดี เคยเหลี่ยเจ้าเหลี่ยนายไม่เป็นหมดติดมาได้เหลือนกันไหม ไอ้วันเกล้ากระหม่อมเพิ่งได้กาตาอบตก็อุดบอกมาให้ผม แกแรงว่าผู้เนื้อคนเราต้องการจะเลี่ยเจ้าเลี่ยนายต้องปฏิบัติให้ได้ตามหลักสามดีครับ มีดีอะไรบ้างนายพูน ดีหนึ่งอบตก็อุดว่าต้องดีติ๋วครับ ดีอะไรนะต้องดีติ๋ว ดีที่หูยังไงโอ้เจ้านายเรียกใจเราต้องได้ยินครับอีตามูตนลงไม่ได้ต้องดีติ๋ว อ๋อต้องดีที่หูพระเจ้าค่ะ แล้วดีสองดีจ้องต้องดีเตียนครับ ดีอะไรนะอย่าแปล เรียกเดียวพวกเราจะมองว่าดีที่อันนารงว่าดันที่พอแล้วพอแล้ว ดีที่อันยังไงอ๋อเจ้านายเรียกวับร้อนวับเลย ต้องหันให้เร็วอ๋อต้องหันให้เร็วพระเจ้าค่ะ แล้วดีสามดีจ้ามต้องดีไม่หาเงินพระเจ้าค่ะ เจ้านายไปไหนเราไปอันกล้วยปรนิบัติรับใช้ อ๋อต้องดีไม่หาเงินพระเจ้าค่ะเมื่ออบตแก่ดำเดินมาอังปาวาดพุทธคิดว่า ใครนะกูโจก ไปนั่งห้องอาหารพระเจ้าค่ะไปนู่นนู่นจอยนรก ไปในลาดเลยพระเจ้าค่ะ ไปนั่งห้องอาหารตึกที่นี่ครูโจกใจตึง ใจถึงยังไง อัน พากากระม่อมก้าวไปตึงที่นี่โม่เด็กเจอไปรู้จักเป้นี่กับแกโอเคไปบ่อยก็ เลยพระเจ้ากะ ใจถึงยังไงอ๋อพอไปถึงห้องอาหารเด็กเจอรู้จักเป้เด็กเจอตักกันเกลียว ทักว่าไงมานานแล้วหรือคะป่าโชควะ เด็กเจออยากปาเป้กับแก กะเจ็ดแล้วพากูโจกกับผมไปนั่งแกโจกว่ากูโจกว่าวันนี้พูดเออมึงมากับกูมึงเต็มตีไปเลยเต็มตีไปเลยกูเปิดตู้แล้วมึงตามใจกินไรตั้งไรตามบายเลย กากระหม่อมอันเลยยิบไอ้แกเป็นเล่มเล่ม อะไรไอ้แกเป็นเล่มเล่มไอ้เรื่องเนี่ย ไอ้เรนูมัน เขาเรียกเมนูรายการอาหารพระเจ้ากะ ยิบเมนูอันพลิกไปพลิกมาจ้องจ้ำรอบจ้างไม่ตกแล้วทำไมสั่งไม่ได้เบื่อนั่งจื้อใจออกนี่ อัน เรียนได้จะนึ่งถึงวันเลิกกับ ยิบเบดวนพลิกไปพลิกมาจ้องจ้ำรอบจ้างไม่ตกเด็กเจิบนุกตามเปิดรับอะไรดีคะรับอะไรดีคะ กูโจกว่าจ้างเลยจ้างเลยผมก็เลยไม่เตะตำปลื้อต่อไปด้วยความรำคาญ ว่าไงเม็ดกามกัวหนึ่งจาน แล้วไปนั่งห้องงานไปสั่งเม็ดขามคั่วเมื่อจ้างอื่นไม่ตกเร็วนี่ กะทีนี้เด็กเจิบจดรายการผมจัดก็ไปตามครูโจก วันนี้ป๋าโชครับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ และแกว่าไงครูโจกเหมือนเดิมหนึ่งจาน อะไรนะเหมือนเดิมหนึ่งจานเด็กเจิบมันโรเลยว่าเริ่มโปรแกปล่อยบอยนี่ เลิกปะปะเจ้ากะ สักพักประมาณห้านาทีเด็กเจิบยกไม้จานเติบอะไรปลากระพงนึ่งมะนาวปะเจ้ากะ กระกระหม่อมพึงโรวันในห้องอาหารในปลาพงนึ่งมะนาวมันก็เรียกเหมือนเดิม วันลังตกเบอร์ ถูกเท่าไรตกเจ็ดบาท อะไรได้ คิดว่าไปนั่งคนเดียวเลยผมไปที่ไหนไปห้องอาหารที่เดิมเอาไปที่เดิมครับแต่ว่าวันนี้ไปคนเดียวพอไปถึงเด็กเจิบจำผมได้ป่ะผมไปนั่งแกโจกว่า โอ้วันนี้มาคนเดียวเลยนะคะ รับอะไรไหมคะ แล้วนายพูดว่าไง วันนั้นกระกระหม่อมอยากกินปลากระพงนึ่งมะนาวเหมือนกูโจกก็เลยตัดสินใจจังเลยสั่งว่าไงเหมือนเดิมหนึ่งจาน แสดงว่าได้กินปลากระพงนึ่งมะนาวเม็ดกำกั้วเหมือนเดิม แม่มจ้องชั่วโมงยังไม่ได้สักถึงจานที่มันเวทนาปะเตียว อืม ไม่ว่าจะเป็นไวตามิวอะไรบุรีโลโกและรางวัลไหนไหนนั่งใบรอยใบอร่อยไม่ต้องห่วงเลย ใครว่าลุงรงวะ ไม่ต้องห่วงจริง นี่ตีก้าวถึงแล้วไม่เห็นจักแปลมเดียว อ่ะม่อมโพทำไมเล่ที่ว่าลุงรงมีการเคลื่อนไหวแล้วหรือยัง ระวังเขาจะโกรธอ๋อไม่เตะโกรธทำไรบอกเลยว่าบ้านเอง อืมรู้จักบายอกบายใจคืนนี้ เอาละไปทำหน้าที่ได้แล้วไปอย่าเสียเวลาครับแต่ก่อนนี้ไปก็เบิกตัวระจับมือตื้อรักเหลือง อะไรนะตัวระจับมือตื้อ วันก่อนเราซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อแบล็คเบอร์รี่ไอ้นายปูนไว้หนึ่งเครื่องติดต่อราชการกับเราวันนี้โทรศัพท์ไปไหนซะแล้ว อืม กาแกม่อมลิ้วได้แล้วครับ อะไรเร็ว ทุนเป็นคำราชาศัพท์สิจิบอ้ายกับลิววันนายกู ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะราชาไม่พ้นเกล้าโทรศัพท์มือถือแบล็คเบอร์รี่ที่หม่อมแม่เจอหม่อมฉันวันก่อนหม่อมฉันเอามากำไว้ปะนี่ แล้วก็เงือปะนี่แล้วก็ลิวไปปลาโด ตามใจไปตกไหนไม่ต้องกลัวใจก็เรียกว่าทรงพระราชลิวไปอะ แล้วโทรศัพท์ดีๆไปคว้างทิ้งทำไมไม่ดีแล้วพระเจ้าค่ะ ไม่ดีแล้วพระเจ้าค่ะ แล้วรู้ได้ไงวันก่อนผมโทรหาเมียผม โทรหาเมียพระเจ้าค่ะ ปรากฏว่าคนแก่รับใจไม่ใช่เมียผม รู้ได้ไงว่าไม่ใช่เมียถ้าเมียผมเวลาผมโทรมันจะแรงกว่านี้ครับพูดว่าไงโทรมาใจเหลาหลายเปรต มันคือเมียผม แต่ว่าปลายใจเจ้งผู้หญิงแรงเจ้งหวานเดี๋ยวไม่ใจเมียผม
พูดว่าไง เลขหมายที่ท่านเรียก ไม่สามารถให้บริการทางเพศได้ในขณะนี้ กรุณาฝากข้อความ ไก่ใหญ่ยาวกดหนึ่ง ไก่เล็กสั้นขยันซอยกดสอง ไก่ตายมันผู้ใหญ่ย้อยไม่ต้องกด
บ้าจริงๆนะผู้นั้นเนี่ยผมจัดตรงนั้นแล้วรู้ได้ไงว่าผู้ใหญ่ย้อยโรเลยพระเจ้าครับ วันก่อนนั้นเลยลืมบอกว่าไปกับจ้ามคนกูโจกับไปย้อยกับไปแกอบหมอนวดไอ้ผมคนหนึ่งป้ามาเปิดห้องแกกังนกแกก็อบมาคนหนึ่งเหมือนใครผู้ใหญ่ย้อย อันนี้ยกวังนุกอีไตโยงกลางๆกันก้อง ว่าไงพอทำท่าที่จูบไอ้ไอ้หมอนวดนั้น
จูบไม่ได้ก็พอดีจมูกเพิ่งไปเสริมดังมาจูบไม่ได้จูบไม่ได้
ย่อยๆว่าจูบมุกไม่ได้จูบปาก
ปากก็จูบไม่ได้พอดีเพิ่งไปถอนฟันมาจูบไม่ได้จูบไม่ได้
ย่อยๆว่าจะปนันย่ำนม
นมก็จำไม่ได้พอดีเพิ่งไปเสริมมาพร้อมกับจมูก
ย่อยๆแกตำรีดขึ้นเลยยัดแมวตั้งขึ้นเอาตั้งขึ้นแม่กูเจ้ามาปะนากะองจ้ำรอยแมวในตำรอยตบตรงนี้เจ็บตรงนั้นเจ็บเอาตั้งขึ้นเอาตั้งขึ้น แล้วทำไงทีนี้หมอนวดป่วยแกกล้วยไหวเอาเบียร์ลบกับมันว่า
ข้างล่างสิคะ ข้างล่างแล้วแต่ผู้ใหญ่จะทำไงทำได้แต่มาเปิดใจน้องไม่ว่าทำได้เลยค่ะข้างล่างข้างล่าง
ผู้ใหญ่ย่อยแรงกำผมหัวแตกประเตียงเลย พูดว่าไงข้างหลังกูทำปลื้อเจ้าเบิกเก้ยกูตายจะน่าเลว เออ ไม่รู้จริงไหมเดี๋ยววะ ไอ้นี่นายนั่งก็ไม่รู้ อันและปลดยุคนี้จะไม่นี่ต้องการจอยว่าเทคโนโลยีมันอันและการสื่อสารมันของตัวคนเรามีโทรศัพท์ แล้วพอมีโทรศัพท์ก็มันเริ่มมีกิ๊กกับ กิ๊กนี่คืออะไรกิ๊กก็คือคนรู้ใจไม่แจกเว้นแต่ทำแทนกันได้ครับ แต่เจ้ากระหม่อมมีอันพิเศษคือเจ้ามัดกวางลุงคนใจเราป้องกวางทีเดียวรู้เลยว่าแรงตัวจับอยู่กับกิ๊กอยู่ว่าแรงอยู่กับเมียหลวง ยังไงมันไม่เหมือนกันครับ ถ้าว่ากิ๊กตัวก้าวแรงอีกแบบนึงเมียหลวงตัวก้าวแรงอีกแบบนึง ยังไงเอาเดียวจ้าที่ได้แรงตาสมมติว่าเมียหลวงตัวก้าวกลิ้งดับใจเมียหลวง ฮัลโหล อะไรนักหน้า แม่แล้วกูที่ไปน้อย อยู่บ้านผีรุง กูมาไปไม่ช่วยนรกกัน แม่วะ ไปไหนอบตอุดกะอยู่ ที่ลังกังกว่าบ้านเลยทำไมผักไปไหนเร็ว แกไม่กายได้ยินสัญญาณไม่กายมีดีแท็กนี่คุยไม่ใจเลย เออแกเนี่ยบัดมาเร็ว นั่นคือเมียหลวงโทเข้ากับแล้วตากิ๊กโตเก้าตาว่ากิ๊กโตเก้าจริงรับใจกิ๊ก
ฮัลโหล อ๋อตัวเองยังไม่นอนที่เหรอ อ๋อพอดีก็มาเรียนนั่งตะลุงในตัวเอง จ้าจ้า อ๋อ ตัวเองกินต้มหมูไหมเดี๋ยวกูตักใส่ตุ้งไปให้ จ้า ไม่พื้อตัวเองเหรอ อ๋อเอาพอดีก็มาเรียนนั่งตะลุงนั่งลุงก็อัดสีดีอะ อ๋อจ้าเอาตัวเองจะกินสโมกี้ใบเด็กแหวเซลก็ซื้อสโมกี้ใบพี่ให้ จ้าวางก่อน ไม่เอาตัวเองอะไรวางก่อน ถ้าตัวเองไม่ว่างก็ก็ไม่ว่างไหม เอาปนี้ว่าวางพร้อมกันสามสองหนึ่งบายบายจุ๊บจุ๊บ